ครับกับนมัสการอาจารย์ครับ
ได้พ่อได้บ่ล่ะ
ฮะ
ถือน้ำเขาบ่ล่ะ
บ่ได้ซื้อนะครับ
โอ้เสียดายเนาะ
แม่น
หกสองหนึ่งเนาะ
แม่น สวัสดีครับทุกๆคนครับ มื้อนี้ผมก็ได้พาทุกคนมาตามต่อเลข หลังจากเลขออก เก้าหกสอง ครับ สถานที่ตรงนี้ผมเคยมาถ่ายขอเลขครับทุกคนคลิปที่ผ่านมาครับทุกคนถ้าใครยังไม่ดูก็ กลับย้อนเข้าไปดูได้นะครับ ทุกคนว่าผมมาขอครั้งนั้นคือเลขอะไรครับ เลขมาขอครั้งนั้นก็เป็นเลขเอ่อขอจากให้พระอาจารย์จุดธูปให้ครับ อยู่ที่เอ่อในถ้ำนั้นที่มีถ้ำตรงนี้ครับ ทุกคนคือเดินขึ้นไปแล้วก็จะเจอถ้ำอยู่ข้างบนนะครับ ทุกคน เอ่อพระอาจารย์ครั้งนั้นบอกว่าที่นี่ภูมิเนี่ยใจดีมากครับ ใครมาขอเลขขอเบอร์อะไรเนี่ย กลับไปได้ทุกคนครับ ถูกทุกคนเอ่อที่จริงที่แรกผมก็ไม่เชื่อนะครับ ทุกคนว่าเอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่านะ ทีนี้ผมก็นั่งพิจารณาจนเลขออกครับ ออกจริงๆหกสอง เพราะว่าจุดงวดเมื่อกี้นี่กับเขามาครับเนี่ย แมนต้อง
สามสี่งวดแล้วได้แต่เขามาอยู่แต่ว่าหากไม่ผู้ใดฮู้มีงวดที่สาม งวดที่สี่กับมือที่บ้านน่ะ
บ่
ฟ้าพาน้ำขึ้นไปอีกต่อต่อกันมาเรื่อยๆได้ทุกงวด
มันเป็นวัดสุดท้ายมุ้ยไผ่มาฮู้เออบ่มีไผ่ฮู้ว่า ตรงนี้สามารถขอโชคขอลาภได้เนาะ
แต่ว่ามันมีเจ้าหนึ่งอยู่บ้านสาครเขาเจ้าเป็นจ้ำมือเป็นหยังก็บ่ฮู้ เขาเจ้าได้อยู่นี่ล่ะเราเพิ่นแบบไปบอกทางบ้าน
อืม
เขาบ่ให้ไทบ้านเขามานะคือคือว่าตัวว่าเขาได้มาจากหมู่อื่น
โอ้เอาไว้เข้ามานี่
แม่นแต่ว่าอันเขาเจ้าว่า เขาเจ้านี่คล้ายๆกับภูมิบอกว่าภูมิสิให้อยู่เก้างวด
บ่ตอนนี้
บอกผู้นี้น่ะ
แม่นบ่
แต่เขาเจ้าก็ลอยมาอยู่แต่ว่า มีบ่เห็นนั่นวังช่วงน้ำท่วมนั่นล่ะแต่ก่อนนี่ หลังเลขออกปุ๊บนี่ขับมากอกยาเต็มอยู่นี่
อ๋อต้องเป็นข้าวหมากออกยาแล้วบ่ครับ
มา ก็แล้วแต่คนดอกเฮาก็
เอาน้ำเอา
เอาน้ำมาจุดธูปจุดเทียนบอกกันแล้ว
อืม ธูปนี่จักดอกครับ
สาม
สามคือเอาสามคือกันนี่บ่
สามคือเก่าคือไหว้พระเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
ส่วนหลายก็เข้ามากอกยาว่าได้ยินเพิ่นเขาอันซุ่มไอ้ญาติโยม ซุ่มอันเขาเจ้าเคยได้น้ำเพิ่นนี่นะเพิ่นมาอยู่ตลอด เพิ่นเอิ้นยาม่อนยาม่อนบ่ เพิ่นว่าเป็นโตคือยังดวงนั่นล่ะคือยังในมือถือ
ฮะ
เป็นโตคือดวงบ่แล้วว่า อันซุ่มเขาเจ้าอันว่าเขาไปหาเขาเจ้าได้ในความฝัน
อ๋อยาม่อนเนี่ยม่อนนี่หมายถึงใบม่อนใบม่อนอย่างนี้บ่
อันคล้ายๆตัวนอนกินม่อนนี่แหละใบม่อนน่ะเห็นบ่อันตัวเป็นนอนอยู่มือนั่นน่ะแผ่แผ่ๆอยู่นั่น
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ยังบ่เห็นมันไกลเนาะ
มันไก่หาแนมไปเบิ่งบ่คักว่านั่งกวักไว้นั่น ส่วนหลายคนที่ เพิ่นสิ ไปเวลาเขาเจ้าไปแก้ กู้แก้ค่ายเขาเจ้าก็
มานี่บ่
อืม มีแต่คำหมากแล้วก็แล้วเด้
หมอโอ้มันบ่ได้ยากเนาะ
บ่
แต่ว่าส่วนอันคนที่มาเพิ่นภูมิออกมาเนี่ย ตัวคนอื่นว่าว่าบ่ได้มาเอาอยู่นี่
แม่น
ปัญญานี่หยังปัญญาคนมาเอามา
ย่านคนมาเอาย่านมันก็สิเขาก็จะสิได้ค่าคู่ค่าไข่
มาหลาย โอ้หมายถึงว่าเอ่อเขาอยากให้ไปเอากับเรา
แน่นะ แม่นแม่น
เราเนี่ยมาเอาอยู่นี่
แม่น
โอ้หมายถึงว่าเราก็ได้ค่าคู่ค่าคายนำสิเนาะ
แม่น
เออ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อเองพร้อมจังซี่นะ
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นวัดสุดท้ายเนาะจากขี่มามันก็หลายวัดเนาะ อยู่อัน
แม่นครับ
บ้านวัดนั้นมีจักวัดมีวัดเดียว
ที่ผู้หน่วย
สี่นี่
ที่วัดนี่มันมีกอแก้วแล้วก็อันอิหยังก็
สี่วัดนี้ อันนี้ดิ
นั่น
ทำทำอย่างแก้วคนนี้แม่นบ่
แม่นวัดแรกนี่อยู่ทางหลังนี่แหละ
บ่แม่นห้าบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าวัดกลางนาเด้อ
ที่ ขันนับวัดพระหน้าก็เป็นหาพอดี
เพราะว่าเขามาพอดีเด้ทางเขามา
แม่น อันนี้มันเป็นวัดนอกบ้านนะ
อ๋อ
แต่ที่เป็นผู้น้อยเดียวอันสี่วัด แต่ว่าอันอยู่ในพังหน้ามันที่เป็นวัดอยู่ในบ้านอยู่แล้วมี
ครับ
มีสองวัดอยู่ฝั่งนี่วัดหนึ่งอยู่พุ่นวัดหนึ่ง
แต่ว่าภูมิตรงนี้นี่ดีกว่าทุกหม่องเลยเนาะ
ก็เติมหนึ่งอยู่ แต่ว่าพาอยู่นำบ่ได้เฮ็ดให้บ่ได้ก็ มันหลายรุ่นเนาะ
แม่นอยู่อยู่
ก็คือจังกลายเป็นคือจังในแผนที่เห็นละเป็น กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ตามแผนที่
อันนี้เพิ่นตั้งเป็นอุทยานแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่นขึ้นไปอุทยานแล้วแต่ว่ามันยังยังมีพาอยู่บางทีก็เลยคือวัดไปเลย
อืมคือวัดเนาะ
เขาให้อยู่แก่ไปนั่น เขาก็บ่อยากให้สร้างหยังแบบที่ว่าเป็นสิ่งปลูกสร้าง
โอ้ไม่สร้างยังไง
แม่น
ให้ส่ำนี้ก็พอแล้วนะสิเนาะ
ที่เขาก็ให้ให้มันเป็นเท่านี้นะเพราะว่า หลักๆมันเป็นอุทยานแล้วมันเพียงแค่ว่ายังไงจังได๋ล่ะ ยังบ่มีทุนยังบ่มีอิหยังมาอั่น เฮ็ดให้มันอันนี้ แต่ก็อยู่จั่งซี้มันก็ดีแล้ว
เนาะเงียบดี
แม่นเพราะว่าเฮ็ดไปจั่งใดมันก็อยู่ในวัดนะมันหลายอย่าง ว่าแต่มีพระมีหยังมาอยู่แก่แม่นบ่มีพระก็แข็งคือเก่ารับรักบ้านคือเก่าอยู่นี่ สำลักบ้านหลังนึงไหม สำภูมิรักบ้านนำเหมือนบ้านเมืองเฮา
เอ่อตรงนี้นี่เพิ่นให้ตั้งแต่เอ่อครูบาได้ได้ยินมาว่าจากงวดละหนึ่งงวดที่เมื่อกี้นี่
ที่เพิ่นมาน่ะบ่
แม่น ที่เพิ่นให้ให้
แต่ว่าอันนี้ได้ยินจากคนที่ว่าเขาอั่นคนธรรมดาที่ว่าเขาไปรอถามเอาจากอันจำจากหยังนี่
ครับ
แล้วเพิ่นมาซื้อของห้างนี่ล่ะ
อ่า
เพิ่นมาเล่นน้ำอยู่กุดนี่ล่ะเพิ่นก็ มาอันเพิ่นก็มาถามเบิ่งเตาไปเตามาเพิ่นก็เลยรู้จักเพิ่นบัดนี้ น่าจะเป็นงวดที่หกหรืองวดที่เจ็ดนี่ล่ะ
บ่
ประมาณนี้ล่ะ
แล้วอันวังอันงวดเมื่อกี้นี่ที่ขึ้นไปจุดนี่งวดที่เท่าไหร่
บ่บ่ได้อันนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เกี่ยวกับอัน
บ่ได้นับ บ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นพุ่น
โอ้กับเพิ่นของเพิ่นติ
อ่า
ก็สิไปงวดที่เจ็ดนี่ล่ะคุณผู้ชม
อ๋อว่าเพิ่นให้เก้างวด
เจ็ดแปดแม่น
แต่ว่าที่จุดเมื่อนั้นบ่ได้บ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น
อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับผู้ใดนี่
คนละอย่างกัน อ๋อ
มีแต่อัน อยู่อันวัดมา
ครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ วัดผาแม่ยาม่อนครับ ที่ทุกคนเห็นนั้นก็จะเป็นกุฏิพระอาจารย์ จะมีกุฏิเดียวอยู่บริเวณนี้ครับ ถ้าใครมาบวชหรือว่าใครจำมาสายนี่ก็จะมาเอ่อจำวัดอยู่ตรงนี้ครับ ตรงข้างกุฏิก็จะมีก้อนหินโอ้ใหญ่มากครับทุกคนแล้วก็จะมีพระพุทธรูปองค์พระอยู่ข้างบนนู้นเอ่อพระยืนแล้วก็พระนั่งครับทุกคนนะครับ อ่าเพราะว่ามันจะอยู่หน้าผาพอดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ไม่รู้ว่าต้นอะไรก็ไม่รู้ครับเออใหญ่มาก น่าจะเป็นต้นไทรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ข้างบนนั้นก็จะเป็นถ้ำครับ แล้วก็จะมีธาตุมีเจดีย์มีเอ่อพระพุทธรูปมีรูปเอ่อพระเกจิต่างๆครับ อยู่ข้างบนนู้นก็สามารถขึ้นไปขอเลขขอเบอร์ ขออวยพรขอพรขอโชคขอลาภได้ครับ <coughs> ตรงนี้ข้างล่างนี่ก็จะเป็นองค์พระ ตรงนั้นก็จะเป็นถ้ำครับถ้ำรูเข้าไป แล้วก็จะมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งครับ อยู่ใต้น้ำครับ เอ่อเพราะว่าตอนนี้น้ำมันท่วมครับ มันเข้าไปไม่ได้ครับทุกคนเนี่ยครับก็จะมีองค์พระแล้วก็จะมีอะไรเหมือนน้ำเต้าละเรียกอะไรนะ เออ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผานี่ใหญ่มากครับทุกคน หน้าผาตรงนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นสระครับทุกคน เป็นสระที่เอ่อทางวัดเป็นขุดเอ่อขุดเป็นสระแล้วก็เลี้ยงปลานะครับทุกคนเนาะ ตรงนี้เวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันไหลไปใส่บ่ได้มันก็จะออกอยู่นี่ครับ เอ่อสักพักเนี่ยมันก็ลงครับ ปกตินี่มันน้ำท่วมขึ้นมาพี่พอถึงนี่นะครับพอพี่ครับทุกคน เอ่อน้ำท่วม เอ่อตอนนี้มันลดลงไปละพุ่นก็จะเป็นศาลาครับทุกคนที่พระอาจารย์อยู่พุ่นเป็นศาลา ถ้าใครอยากมาทำบุญเอ่อกฐินวันที่สิบเก้า ยี่สิบนี้ตุลาคมนี้ก็มาได้นะครับ ที่อำเภอน้ำโสมครับทุกคน ใครอยู่ที่อำเภอน้ำโสมก็เอ่อ อยากมาทำบุญที่วัดผาแม่ย่าม่อนก็ มาที่วัดนี้ได้เลยนะครับเอ่อวันที่ยี่สิบนี้ครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ